แล้วก็ในเรื่องของผู้ชายในวัย 50 บวก ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ sex life อาร์จินีนก็เลยเป็นอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งที่มันเหมือนเป็นแบบว่าสูตรลับความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็ไม่ได้ลับหรอกนะคะ มันก็สามารถที่จะแบบมาช่วยในเรื่องของกระบวนการไหลเวียนเลือด โดยเฉพาะในเรื่องของภาวะนกเขาไม่ขันไหมมันก็ไม่ถึงกับขนาดว่าไปแก้ไขนะ แต่ว่ามันช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความเสื่อมลงไปเร็วเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ วันนี้เราคุยเรื่องของผู้ชายกันบ้างนะ ผู้ชายวัย 50 บวก ควรที่จะใช้อาหารเสริมอะไรบ้างนะจ๊ะ อาหารเสริมตัวแรกที่แนะนำเลยนะคะว่าผู้ชายในวัย 50 บวกเนี่ยควรทานก็คือตัวโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยป้องกันเรื่องของโรคหัวใจนะ ถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการกินยาสแตติน แต่ว่าก็แนะนำว่าควรที่จะทานโค Q10 อย่างน้อยวันละ 100 ถึง 200 มิลลิกรัมเนาะต่อวันเพื่อป้องกันโรคหัวใจ เพราะว่าผู้ชายในวัย 50 บวกเนี่ยระดับเทสโทสเตอโรนที่ลดลงโค Q10 ในร่างกายที่ลดลงด้วยนะ เพราะว่าโค Q10 ในร่างกายเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราสร้างได้นะ แต่พออายุมากขึ้นนะเฮ้ยมันสร้างลดลงอะ่ะ พอมันสร้างลดลงมันก็ทำให้ความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในผู้ชายนะ ก็ควรที่จะกินเสริมนะคะ อย่างน้อยติดไว้วันละ100ปลอดภัยอุ่นใจนะ แต่ถ้าได้วันละ 200 มิลลิกรัมก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงนะ บางคนมีประวัติครอบครัว หรือถ้าเกิดว่าใครที่กินยาสแตตินอยู่เธอไปที่ 200 เลยนะจ๊ะ หรือบางคนต้อง 300 มิลลิกรัมต่อวันด้วยซ้ำนะ ถ้ากินในกลุ่มของยาสแตตินอยู่นะ แต่ถ้าไม่ได้กินยาสแตตินอยู่ก็อย่างน้อยวันละ 100 มิลลิกรัมต่อวัน ในผู้หญิงก็แนะนำว่าควรทานจ้ะ เพราะว่าในผู้หญิงเนี่ยเวลาเข้าสู่วัยทองแล้วเนี่ยเอสโตรเจนที่มันลดลงเนี่ยตัว protect heart มันก็จะลดลงด้วย เพราะในผู้หญิงตัว protect heart มันคือเอสโตรเจน มันก็จะมีความเสี่ยงต่อเรื่องของโรคหัวใจมากขึ้นเหมือนกัน แล้วที่สำคัญจะบอกว่า CoQ10 เนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของความอ่อนเยาว์ ตัวที่ 2 ก็คือกลุ่มของวิตามิน มีอยู่ 2 ตัวด้วยกันที่สำคัญและจำเป็นในวัยนี้นะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการป้องกันเรื่องของหัวใจก็ต้องพูดถึงวิตามิน B เนาะ แต่ว่าวันนี้จะย้ำตัววิตามินที่มักจะขาดบ่อย นั่นก็คือ B6 B9 B12 แต่ว่าตัวที่มักจะขาดเลยแล้วต้องกินเสริมก็คือ B12 เป็นตัวที่ขาดง่าย วันละเท่าไหร่ก็ 100 มิลลิกรัมต่อวัน คนที่ขาดง่ายอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่กินเจ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ผ่าตัดกระเพาะอาหาร แต่ในกลุ่มนี้เขาจะขาดวิตามิน B12 ก็ต้องกินเสริมเข้าไปนะถ้าพูดถึงในกลุ่มวัย 50 บวก โดยเฉพาะในผู้ชายนะคะ ถ้าจะป้องกันในเรื่องของโรคหัวใจก็ต้องมีวิตามิน B12 กินเสริมเข้าไปด้วยเราก็สั่งแบบที่มันมีวิตามิน B12 อย่างน้อย 100 มิลลิกรัม ก็จะช่วยแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะกับเรื่องของการป้องกันเรื่องโรคหัวใจ ตัวที่ 3 วิตามิน ตัวนี้สำคัญมากแล้วก็หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือวิตามิน D3 คือไอตัววิตามิน D3 เนี่ยมันจะเป็นตัวที่สำคัญกับผู้ชายขาดไม่ได้ เพราะวิตามิน D3 เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไปช่วยทำให้เกิดการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะ อันนี้คืออันที่ 1 อันที่ 2 วิตามิน D3 เนี่ยมันก็ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันเรื่องของกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรง ก็คือปกติแล้วเนี่ยวิตามิน D3 ในร่างกายของเราเนี่ยนะควรที่จะ keep ให้มากกว่า 40 นาโนกรัม per ml นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวิตามิน D3 ต่ำ เช่นลงไปที่ 30 เลยอะไรเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าแบบเราจะป่วยง่ายป่วยบ่อย ร่างกายอ่อนแอเลยอะเพราะฉะนั้นในวัย 50 บวกโดยเฉพาะของผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนที่ต่ำลงมันก็จะทำให้เราเซแล้วอะนะมันต้อง keep วิตามินดีที่มากกว่า 40 และถ้าป้องกันมะเร็งด้วยให้ไปที่มากกว่า 50 นาโนกรัม per ml เลยนะ อันนี้ในผู้หญิงก็เอาค่าเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวิตามินดีเนี่ยสำคัญมาก กินเท่าไหร่ดี ในแต่ละวันเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยเสริมเรื่องของวิตามิน D3 เลยเนี่ยนะควรที่จะทานเสริมไปเลยนะคะในช่วง 2 เดือนแรกอาจจะวันละ 10,000 IU หลังจากนั้นก็ลดลงได้เหลือวันละ 5,000 IU นึกอะไรไม่ออกก็คือให้ทาน 5,000 IU ต่อวันนะ อันนี้คือ D3 นะจ๊ะ มาตัวที่ 4 วิตามินที่สำคัญในผู้ชายที่ควรทานหมายถึงสารเสริมอาหารนะ นอกจากวิตามินก็มีเกลือแร่ที่ควรที่จะกินต่อเนื่องเลยนะคะ นั่นก็คือ zinc หรือแร่ธาตุสังกะสี ช่วยตั้งแต่เรื่องลดอาการผมร่วง แต่สังกะสีเป็นเกลือแร่ตัวที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ ส่วนอื่นๆ เช่นวิตามินไบโอตินอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะแต่ zinc เนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องผมในผู้ชาย มันจะช่วยในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนด้วยนะที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างว่าทำไมสังกะสีถึงเป็นเกลือแร่ที่สำคัญและจำเป็นในผู้ชายก็คือว่ามันป้องกันเอสโตรเจนเกินในผู้ชาย กระบวนการสร้างฮอร์โมนในผู้ชายเนี่ยตัวเทสโทสเตอโรนย่อเป็นตัว T แล้วกันนะมันจะเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนย่อเป็นตัว E แล้วกันนะในผู้ชายเนี่ยก็มีกลไกนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่เราไม่ได้ต้องการเยอะ เราต้องการนิดเดียวเอสโตรเจนในผู้ชายก็มีผลต่อในเรื่องของการป้องกันโรคหัวใจเหมือนกัน แต่ว่าผู้ชายไม่ได้ต้องการเอสโตรเจนเยอะ ถ้ามีเอสโตรเจนในผู้ชายเยอะจะเกิดอะไร นมตั้งเต้า เพราะฉะนั้นก็คือในผู้ชายเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวที่มาบล็อกกระบวนการนี้ นั่นก็คือสังกะสีหรือ zinc โอเคไหมไม่ให้เทสโทสเตอโรนเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนที่มากเกินไป ถ้าเมื่อไหร่เอสโตรเจนในผู้ชายเยอะสังเกตเลยนะใครมีอาการดังต่อไปนี้ 1. นมตั้งเต้า 2. ลงพุง 3. ผิวเกลี้ยง มันเป็นคุณสมบัติของฮอร์โมนเอสโตรเจนทั้งหมดเลย แปลว่าเช็คมาแล้ว อ้าวครบ 3 ข้อมีเอสโตรเจนเกิน ต้องใช้ zinc โอเคไหมไปบล็อกไม่ให้เทสโทสเตอโรนเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจน แต่มันก็ไม่ได้แบบ zinc ตัวเดียวเอาอยู่มันก็ไม่ใช่ ถ้าจะให้ดีนะ อาจจะต้องไปตรวจฮอร์โมน แต่ zinc ต้องใช้แน่ๆนะ ต้องใช้เท่าไหร่ ก็คือถ้ามีอาการพวกนี้ก็ต้องใช้สังกะสีนะ 75 นะถึง 100 มิลลิกรัมต่อวันนะจ๊ะ อันนี้พูดถึงในผู้ชายเนาะ ตัวสุดท้ายก็คือ amino acid ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอาร์จินีน ตัวนี้คุณสมบัติของมันก็คือว่ามันจะไปช่วย เพราะว่ามันจะไปช่วยในเรื่องของการขยายตัวของหลอดเลือด ก็จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย หัวใจก็ไม่ทำงานหนัก แล้วก็ในเรื่องของผู้ชายในวัย 50 บวก ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ sex life อาร์จินีนก็เลยเป็นอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งที่มันเหมือนเป็นแบบว่าสูตรลับความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็ไม่ได้ลับหรอกนะคะ มันก็สามารถที่จะแบบมาช่วยในเรื่องของกระบวนการไหลเวียนเลือด โดยเฉพาะในเรื่องของภาวะนกเขาไม่ขันไหมมันก็ไม่ถึงกับขนาดว่าไปแก้ไขนะ แต่ว่ามันช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความเสื่อมลงไปเร็วเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะนะคะ ก็เลยเป็นอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งที่สำคัญในผู้ชายนะ แต่เวลาเราทานนะคะ เราก็ต้องทานประมาณวันละ1,000 มิลลิกรัมนะคะ500 มิลลิกรัมเช้าเย็น เสริมเข้าไปกับตัววิตามินและเกลือแร่อื่น ๆ ที่พูดมา เพราะว่าร่างกายเรามันแบบดูแลแบบองค์รวม โอเคไหมโอเคนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์